Hatchback 2 รุ่น 2 สไตล์อยากได้แบบไหนบอกมาได้เลย ทั้ง MG Celerio ไมล์ 20,000 โลทั้งคู่ประหยัดสุดๆ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนอะวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ เราเอารถประหยัดมาให้คุณลูกค้านะคะ ทั้ง 2 แบบ 2 คันเลย 1 จะมีเจ้า Celerio คันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Celerio เน้นย้ำ Celerio สีขาวราคา 299,000 บาทนะคะ กับ MG สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ MG 359,000 บาทนะคะ เรามีมาให้คุณลูกค้าเลือก 2 คัน ไมล์ 20,000 โล Celerio คันนี้นะคะ จัดเต็มได้ จัดได้ถึง 300,000 สำหรับ Celerio คันนี้สีขาวผุดผ่องนะคะ คันนี้ปี 20 รีบโอนจับโอนจองกันเข้ามาเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ารถจะไม่สวย ผิวพรรณดีมาก เป็นสีขาวมุก ชั่วโมงนี้เจอเครื่อง 1,500 1,600 1,800 เข้าไปเป็นลม น้ำมันกินกระจุยกระจาย อันนี้เครื่อง 1,000 นะคะ ดีกว่าไปขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหนๆนะคะ ผ่อนคันนี้นะคะ 5,800 เอง ไฟหน้าเดิม ตัวนี้จะเป็นไฟใหม่ Minor Change นะคะ นี่นะคะ ตัวไฟใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆ ไม่ต้องกลัวสิ้นเปลือง อันนี้แม็กขอบ 14 แม็กขอบ 14 นะคะ ตัวนี้ดอกยางทุกอย่างยังใช้ได้อยู่เลย สภาพของเขาใหม่จริงๆนะคะ มีสติกเกอร์มาด้วยออกแนวสปอร์ตนะคะ เนี่ย บางเฉียบมากนะคะ สีรถสวยมากแทบไม่เคยเก็บเลยไล่มานะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ ให้ตัดกับตัวรถกันสาดมีให้พร้อม สวยงามมากจริงๆ การออกตัวของเขาบอกได้เลยว่าไม่อืดนะคะ เวลาขับปุ๊บตบขวารถออกตัวได้ดีมาก ยังวิ่งได้อยู่เลยนะคะ ไม่มีการอืดหรือว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นโลโก้ของเขาเลยนะคะ Celerio อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Suzuki ไฟเบรกก็จะติดตรงข้างบนนี้เลย นี่ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีหมด รถสวยงามมากไม่เคยแกะ กล้าส่งให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ รอยอาร์ตนี่มา รอยอาร์ตเม็ดโตๆยังมีให้คุณลูกค้าเห็นอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นถาดคล้ายด้านหลังของเขาลอง ถ้าคุณลูกค้าวางเทชชู่ก็ได้ หรือจะวางของอย่างอื่นก็ได้ แต่บางทีเอ๊ะ ฉันไม่อยากวางของสามารถที่จะดึงออกแล้วก็เก็บได้นะคะ เบาะพับลงไปได้ พับนอนลงไปได้เลยนะคะสำหรับเบาะตัวนี้เนี่ย นี่พับนอนลงไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในโอ้โหโช้คของแท้เลยนะดูเลยนะ โช้คแท้นะคะเนี่ยออกจากศูนย์มาเลยนะคะ โช้คตัวนี้นะคะโอ้โหเข้ามานี่คือแบบใหม่มากนะคะ และที่สำคัญนะ รถอีโก้คาร์ขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าต้องดูดีๆนะ เวลาเราขับพวกนี้เราต้องมีพวกแอร์แบ็กอะไรพวกนี้ ABS ไว้ save ตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ซื้อเสร็จเราไม่ได้ดูตัวนี้ไม่ได้นะ Airbag ABS ทุกอย่างมีครบนะคะ ทั้งกระทั่งคนนั่งด้านข้าง 299,000 ก็มี Airbag ABS ครบนะคะ การันตีคันนี้นะคะให้คะแนนนะคะ เอาไปเลย 100% ค่ะ เอาไปเลย 100% อันนี้นะคะ เรื่องตัวพวก body รถสมรรถนะในการขับทุกอย่างนะคะ ไม่มีร่อน ไม่มีหลวมนะคะ ช่วงล่างแน่นเพราะไมล์มา 20,000 โล และที่สำคัญปี 20 ไมล์ 20,000 โล ราคา 299,000 บาทนะคะ ออปชั่นภายในทุกอย่างเหมือนสภาพป้ายแดงแต่เปลี่ยนที่จอดเฉยๆ ออปชั่นภายในก็จะมีพวกแอร์แบ็กคู่เลยค่ะ ด้านหน้าด้าน คนนั่งกับคนขับนะคะ ส่วน รอยขีดข่วนหรือความสวยงามนะคะ ก็เอาไปเลยค่ะ 100% เหมือนกัน เพราะไม่มีรอยขีดข่วนคอนโซลทุกอย่างกริบหมด วิทยุด้านหน้าก็ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ USB มีนะจ๊ะ USB AUX ทุกอย่างมีนะคะ ทิมเข้าไปในนี้ได้เลยค่ะ ที่รองแก้วทุกอย่างครบ ตอนนี้เรามาดูตรงเบาะกันบ้าง เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ ตะเข็บแดงนะคะ เบาะสวยมากนะคะ ไม่มียุบย่นเละไม่มีนะคะ ตัวนี้ความสะอาดนะคะ เดี๋ยวดูด้านบนนิดนึง โดยปกติทั่วไปนะคะ รถที่ไม่ได้รักษาด้านบนจะเป็นรอยนู่นรอยนั่นรอยนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวส่องให้ดูเนี่ยค่ะ รถมาเดิมๆนะ ไม่มีการเก็บงานเห็นด้านบนไหมคะ ด้านบนสะอาดมากนะคะ โดยปกติทั่วไปจะ ไม่สวยจะเละหรือว่าอะไรพวกนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งสีแดงแรงฤทธิ์ไปกันค่ะ ตัวนี้ MG Minor Change นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด ตัว VI Smart นะคะ สั่งการด้วยเสียงตัวท็อปสุดนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้จะเป็นปี 19 นะคะ Minor Change เรียบร้อยนะคะ Minor Change ทั้งหมดนะคะ ตัวใหม่ปี 2019 เลยนะคะ MG3 เครื่อง 1,500 ไฟ เดิมทุกอย่างเดิม ด้านหน้าทุกอย่างคานเดิมหมด ไล่มาเรื่อยๆ มาดูแม็กนะคะ แม็กตัวนี้ขอบ 16 นะคะ แม็กไม่มีรอยดุ้งเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ด้านหลังของแม็กของเขาก็เดิมนะนี่มา iSmart MG3 นะคะ iSmart นะคะ ตัวนี้ รถสวยมากสะอาดมากนะคะ ภายในสีดำเดี๋ยวเราจะดูภายในกันเหมือนเดิมนะคะ ตัว Hatchback เนี่ยเราจะ บอกลูกค้าว่ามันเป็น 5 ประตูตัวเนี้ยเบาะด้านหลังสามารถที่จะพับได้ทุกคันนะ basic เลยนะคะ ทุกคันมันจะพับได้หมดนะ อันนี้แจ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกัน อันนี้นะคะอย่างที่รู้ๆกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอยู่ตอนนี้นะ ส่วนมากคนรุ่นใหม่พวกวัยรุ่น หรือคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาอยากได้ออปชั่นเยอะๆนะคะ อยากได้ออปชั่นเยอะ อยากได้อะไรที่มันแบบล้ำๆแนะนำตัวนี้เลย ไม่ต้องไปถึงพวกรถยุโรป อันนี้บางคันนะคะ รถยุโรปยังสู้ไม่ได้เลย 359,000 บาทเท่านั้นนะ คุณได้แต่ออปชั่นพวกยุโรปเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านบนของเขาก็มี เปิดได้ หลังคาสลูปทุกอย่างนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ โกโก้เท่ๆ ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดชมดาวมองท้องฟ้ากลางคืนได้หมด เรามาดูตัวบอดี้รถให้ไปเลยนะคะ 100% เหมือนกัน ให้ไปเลย 100% สำหรับตัวรถ 2 เลขไมล์ก็น้อยมากนะคะ คันนี้นะคะ 3 เป็นตัว V ด้วยตัวท็อป มีแอร์แบ็กคู่เลยค่ะ ด้านข้าง แล้วก็ตัวตรงคนขับก็มีแอร์แบ็กพวงมาลัยของเขาดูสิ พอเข้ามาเนี่ยพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ 3 ก้านปุ๊บเวลาการขับเนี่ยคือเราสามารถที่จะขับไปเลยค่ะ สามารถที่จะปรับปุ่มเสียงตรง control ตรงพวงมาลัยทุกอย่างได้หมดเลย แล้วพวงมาลัยของเขานะคะ ทรงยุโรปมากนะคะ ด้านล่างเป็นตัดขอบเป็นเบนซ์เลย แล้วก็ภายในเบาะทุกอย่างเนี่ยมันนั่งเนี่ยมันจะกระชับหลัง เวลาขับเนี่ยด้านหน้าวิสัยทัศน์ดี เบาะแน่นมาก วันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ